ล่าสุดนักร้องดังลำไยไหทองคำตอบแล้วคลิปลับคลิปหลุด AI ทำขึ้นมาทำไมค่ายเพลงไหทองคำยอมจ่ายเงิน 2 ล้านบาทย้ำคลิป AI ในเน็ตหลอกคนไปดูไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนตามหา กลายเป็นดราม่าร้อนแรงมาทั้งสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม 2568 เลยก็ว่าได้สำหรับประเด็นร้อนคลิปลับคลิปหลุดของนักร้องสาวที่ถูกแชร์ว่อนไปทั่วโลกออนไลน์ล่าสุดนักร้องเสียงดีลำไยไหทองคำออกมาเคลียร์ประเด็นคลิปดังนี้แล้ว โดยเมื่อวันที่ผ่านมา 7 มีนาคม 2568 ลำไยไหทองคำได้ออกมาโพสต์ชี้แจงระบุว่า ขอบคุณพี่ๆที่ทยอยส่งข้อมูลมาให้เรื่องคลิปนะคะคนส่งมาให้หนูเยอะมากๆว่ามีคลิปออกมาแล้วหนูดูหมดแล้วที่พี่ๆส่งมาไม่ใช่หนูนะคะไม่แน่ใจว่า AI หรือคนหน้าเหมือน ล่าสุดยังเป็นเรื่องอีกโลกออนไลน์สงสัยกันจัง มีคำถามเกิดขึ้นมาอีกแล้วว่าถ้าคลิปที่เห็นกันบนโลกออนไลน์ในตอนนี้เป็นคลิป AI ทำขึ้นมาแล้วทำไมค่ายเพลงไหทองคำถึงยอมจ่ายเงิน 2 ล้านบาท จากความสงสัยดังกล่าวทำให้ลำไยไหทองคำได้ออกมาตอบคอมเมนต์แล้วว่า หลายคนเข้าใจผิดว่าถ้าคลิปเป็น AI แล้วยอมจ่ายทำไม 2 ล้าน AL ในโพสต์หมายถึงคลิปที่ใครก็ไม่รู้ทำขึ้นมาลงในเน็ตหลอกให้คนไปดูค่ะมีทั้ง AI และหน้าเหมือนหลายคลิปไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนตามหา แต่ทำให้คนที่เห็นบางส่วนเข้าใจผิดว่าเป็นหนูค่ะคลิปต้นเรื่องไม่ใช่ AI ยังไม่ได้หลุดจ้า เช่นเดียวกันกับภรรยาในห้างประจักษ์ไหทองคำก็ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวผ่าน Facebook ส่วนตัวแอนนาไหทองคำระบุว่าตอนนี้ HELLIP คลิป AI และคลิปตัดต่อถูกปล่อยออกมาหลายคลิปมีหลายคนหลงเชื่อและส่งต่อวอนอย่าส่งต่อเพราะคลิปที่ว่อนโซเชียลตอนนี้ไม่ใช่คลิปจริงเป็นแค่คลิป AI และคนหน้าเหมือนนะคะ